สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unboxing Show นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวงาน Grandista Nero นะครับ แต่ว่าเป็น Grandista Nero สีมังงะนะครับ ซึ่งงาน Grandista Nero เนี่ยทำออกมาได้ ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็ประมาณ สี่ถึงห้า ตัวได้นะครับ ก็จะเป็นเป็นเบจิต้านะครับ เป็นโกคูซูเปอร์ไซย่าร่างสามนะครับ แล้วก็เป็นโกจิต้านะครับ เป็นบาดักนะครับ แล้วก็โกคู ยู ไอ นะครับ ก็ซึ่ง Grandista Nero เนี่ยจะเป็นลายที่ทำออกมาต่อจาก Grandista นะครับ เอามาปรับนิดหน่อยนะครับ เหมือนอย่างตัว Grandista โกคูนะครับ ก็จะเอามาทำเป็นเนโรก็คือเป็นเอามาทำเป็นซูเปอร์ไซย่าร่างสามนะครับ ในส่วนของโกจิต้านะครับ Grandista โกจิต้าเนี่ยพอเอามาทำเป็นเนโรนะครับ ก็จะมีการหงายมือขึ้นนะครับ ในส่วนของบาดักเนี่ยก็จะมีสองหัวนะครับ หัวธรรมดากับหัวซูเปอร์ไซย่านะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ปรับราคาขึ้นให้แพงกว่า Grandista นะครับ โอเคครับผม แต่ว่าตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ทำเป็นสีมังงะเป็นตัวแรกนะครับของลาย Grandista Nero นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ ส่วนนี้จะเป็นด้านหน้าของกล่องนะครับ ด้านหน้าของกล่องก็ด้านบนนะครับ บนมุมนี้จะเป็นชื่องานเลยนะครับ Grandista Nero นะครับ ตัวนี้จะเป็นมังงะ Dimension เนาะ แล้วก็เป็นงานของบันเทสโตนะครับ ด้านล่างนี้จะเป็น Dragonball Super นะครับ แล้วก็ด้านล่างส่วนนี้จะเป็น Dragonball Z นะครับ Grandista Nero Vegeta Manga Dimensions นะครับ ด้านหน้านี้จะเป็นพลาสติกใสนะครับ เนี่ยพลาสติกใส ส่วนนี้จะเป็นด้านข้างของกล่องครับ ด้านข้างของกล่องนี้จะเป็นชื่อมังงะ Dimensions นะครับ อยู่ตรงมุมนี้เนาะ แล้วก็ด้านล่างนี้จะเป็นรูปเทพเจ้ามังกรนะครับ ก็เป็นงานกล่อง Grandista จะทำออกมาเป็นลักษณะเดียวกันเลยนะครับ เป็นแบบนี้เลย ส่วนนี้จะเป็นด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปของเบจิต้านะครับ รูปของโมเดลตัวนี้เลยนะครับ ส่วนนี้จะเป็นด้านข้างอีกด้านหนึ่งของกล่องครับ ก็จะเป็นชื่อมังงะ Dimension อยู่ตรงมุมนี้นะครับ แล้วก็เป็นรูปของเบจิต้านะครับ ส่วนนี้จะเป็นด้านบนของกล่องครับ ด้านบนของกล่องก็จะเป็นชื่อเลยครับ Dragonball Grandista Nero Vegeta Manga Dimensions ครับ ตัวนี้จะเป็นล็อตดิมทอยนะครับ เป็นตัวแมวส้มนะครับ ตัวนี้ โอเค เรามาแกะกันเลย เปิดออกมานะครับ ก็จะเป็นกระดาษขาวเนาะ มีตัวเลขด้วยนะครับ ตัวนี้กล่องนี้ แล้วก็นี่ เปิดออกมาด้านในก็จะเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็เอาออกมาเลย นะครับผมพลาสติกก็เป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับผมก็เป็นประมาณนี้นะครับ เป็นพลาสติกสองส่วนประกบกันนะครับ ตัวนี้ ด้านข้างด้านหลังนะ นี่เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับ โอเค เรามาแกะดูกันเลย โอเคครับผมแกะออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีสองส่วนด้วยกันนะครับ มีส่วนตัวแล้วก็ส่วนฐานเนาะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนฐานกันก่อนนะครับ ส่วนฐานนี้จะเป็นฐานดำนะครับ ฐานดำ ลงสีปกตินะครับ ฐานดำไม่มีอะไรเนาะ โอเค เรามาดูส่วนตัวกันเลยนะครับ บอกว่าโอ้โห ตัวนี้แบบ สวยจริงๆครับ ตัวนี้แบบโอ้โห ใครไม่มีไว้นี่เสีย เสียใจแย่เลยนะครับ ตัวนี้ ตอนที่ทำเป็น Grandista Nero นะครับ ตัวนี้จะมีสเกลเตอร์มาให้ด้วยนะครับ ก็สวยมากแล้วนะครับ อันนี้เอามาลงสีเป็นสีมังงะยิ่งสวยเข้าไปใหญ่เลยนะครับ เรามาดูส่วน ขากันก่อนเลยนะครับ นี่ครับ เป็นสไตล์ของสีมังงะเขาเลยนะครับ นี่การลงสีนะครับรองเท้า ตัวนี้เนี่ยการไล่สีนะครับ นี่ครับ ด้านหลังก็จะมีการไล่สีด้วยนะครับ นี่ นี่ครับทำเป็นสองสีสามสี ครับทำให้มันมีมิติมากขึ้นนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นส่วนขานะครับ ส่วนขานี่ก็โหนี่ครับ มีสีดำนะครับ แล้วก็มีสี ฟ้าอ่อนนะครับ ฟ้าเข้มนิดนึงเนาะ เนี่ยทำมาเป็นสองสามชั้นกันเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้โอ้โห ตัวนี้ลงสีสวยจริงๆครับ โอ้โห เนี่ยครับดูสิครับ การลงสีเขาสวยจริงๆครับ ครึ่งล่างว่าสวยแล้วนะครับ ครึ่งบนนี่สวยกว่าครับ ดู โอ้โห ดูกล้ามเนื้อครับ กล้ามเนื้อ แล้วก็ลงไฮไลท์นะครับ โอ้โห สวยงามจริงๆ ลงสีชัดมากครับตัวนี้ สีชัดจริงๆครับ โอ้โห ดูสิครับ ถุงมือก็ ถุงมือก็ทำเป็นเงาๆด้วยครับตรงนี้ นี่ครับ โอ้โห สวยจริงๆครับ โอ้โห กล้ามเนื้อสวยจริงๆ ด้านหลังครับนี่ด้านหลังก็ตรงนี้นะครับลงสีสวยจริงๆเลยช่วงกล้ามเนื้อนะครับ ส่วนเสื้อผ้านี่ก็ก็สวยอยู่นะครับ แต่ว่าโอ้โห ช่วงผิวกับกล้ามเนื้อเนี่ยแบบเขาลงสีไว้เข้มมากเลยครับ ทำเป็นเงาทำทำให้มันมีมิติแบบชัดมากครับ หน้าของเวจิต้านี่แบบ สวยเลยครับ หน้าเป็นสีมังงะเลยครับตัวนี้หน้าเหมือนออกมาจากการ์ตูนเลยครับตัวนี้ สวยจริงๆ โอ้โหนี่ครับ ให้ดูกี่ครั้งก็ยังสวยครับการลงสีกล้ามเนื้อ สีตาคิ้วไม่เลอะเลยนะครับตัวนี้ โอ้โห นี่ครับดูชัดๆอีกทีนึง นี่ครับ โอ้โหสวยจริงๆครับ โอ้สวยเวอร์ นี่ครับในส่วนของผมครับเรามาดูส่วนผมกันนะครับ ส่วนผมนี่ครึ่งครึ่งนี้ไม่มีการลง ทำไฮไลท์เลยนะครับตรงนี้เป็นสีดำปกติครึ่งนี้ นี่ครับแล้วก็อีกครึ่งนึงเขาค่อยมาทำ ไล่สีนะครับอืม มันจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนเนาะเนี่ยแล้วก็ตัดด้วยสีขาวนะครับ ตรงนี้แล้วก็พื้นดำนะครับมีสามสีด้วยกันเนาะ นี่แต่ตรงนี้ตรงนี้ไม่ได้ลงสีเลยนะครับเป็นดำล้วนเลยตรงนี้ แล้วก็มาทำข้างนี้นะครับนี่เหมือนกัน นะครับดำน้ำตาลแล้วก็ตัดขาวนิดนึงนะครับตรงนี้ให้มันดูมิติมีมิติมากขึ้นนะครับ โอ้ เรามาประกอบกันเลยนะครับ ส่วนขานะครับก็ใส่ลงขาด้านนี้นะครับ นี่ครับผมโอเคลงล็อกพอดีเป๊ะนะครับนี่ ลงล็อกพอดีบิดนิดนึงนะครับโอเค โอเคครับผมตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับซึ่ง บอกตรงๆเลยว่าใครไม่มีนี่พลาดมากนะครับเพราะว่ามันสวยมากนะครับเดี๋ยวผมเอา Grandista Nero นะครับตัวต้นฉบับมายืนเทียบกันดูนะครับ นี่ครับตัวนี้จะเป็น Grandista Nero ตัวต้นฉบับนะครับซึ่งแต่จริงๆถ้าเป็นงาน Grandista จริงๆเลยนะครับก็จะเป็นซูเปอร์ไซย่าเบจิต้านะครับผมทองเนาะ พอกลายมาเป็นเนโรเขาก็จะเปลี่ยนเป็นผมดำนะครับแล้วก็มี sculptor มาให้ด้วยนะครับเป็นการเพิ่ม เพิ่มกิมมิคเข้าไปเนาะแล้วก็เพิ่มราคาเข้าไปด้วยนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับที่เราเอามารีวิวก็คืองาน Grandista Nero นะครับเอามาทำเป็นสีมังงะแต่ตัวนี้ไม่มี sculptor แถมมาให้ด้วยนะครับ โอเคครับผมตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะครับผมถ่ายรูปให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมสุดท้ายครับฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยสำคัญตรงที่ปุ่ม Subscribe เนี่ยนะครับขอบคุณครับ